ช่วงนี้มีหลายเวทีดีเบต ประชันวิสัยทัศน์ของพรรคการเมืองต่างๆนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจให้กับประชาชนค่ะ สมาคมการค้าส่งเสริมอุตสาหกรรมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ร่วมกับหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร สมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชัน คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ชวนฟังดีเบต ที่จัดเพื่อวงการศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยโดยเฉพาะ โดยในการจัดดีเบตดังกล่าว มีตัวแทน 4 พรรคการเมืองที่ประกาศนโยบายด้านศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย
ไม่ว่าจะ ใดๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นดั้งเดิมหรือร่วมสมัยตอนนี้เราอยากที่จะเห็น
ในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ เช่นพรรคก้าวไกล
จะคิดยังไงว่าเห็นอย่างไรบ้าง
โดยคุณอภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกล
ก็เลยเป็นที่มาในวันนี้ครับดูว่า
พรรคไทยสร้างไทย โดยดร.เมลิสามหาพล
เวลา ในทั้ง4หน่วยงานด้วยกันยกขึ้นมา
พรรคเพื่อไทยโดยนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี
ผมเริ่มจากท่านแรกครับ
และพรรคภูมิใจไทย โดยดร.สกุลรัตน์ทิพย์วรรณงาม
ใช่ไหมฮะอ๋อดูเส้น
ซึ่งการประชันวิสัยทัศน์เพื่อคนศิลปะร่วมสมัย แบ่งออกเป็น 3 รอบค่ะ รอบที่ 1 พรรคการเมืองแสดงความเห็นตอบกระทู้ รอบที่ 2 เป็นคำถามจากประชาชนผู้ประกอบอาชีพด้านศิลปะวัฒนธรรม
ทุกพรรค
ถึงพรรคการเมืองอย่างเฉพาะเจาะจง
ที่มีนโยบายด้านเป็นของปีเริ่มต้นปีนี้ที่ได้
โดยอ้างอิงจากนโยบายศิลปะวัฒนธรรมที่แต่ละพรรคประกาศไว้ในการหาเสียงเลือกตั้ง
ของการทำงานศิลปะ
และรอบที่ 3 พรรคการเมืองแสดงวิสัยทัศน์ด้านศิลปะวัฒนธรรม โดยโค้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้ง บนเวทีดีเบตนี้ พรรคภูมิใจไทย โดยดร.สกุลรัตน์ทิพย์วรรณงาม โชว์วิสัยทัศน์
กองทุนศิลปะนะคะวัฒนธรรมของไทยนะคะก็มีมอตโต้ว่าภูมิใจที่จะสร้างภูมิใจที่จะฝันและภูมิใจที่จะทำสร้างฝันและทำภูมิใจไทยพูดแล้วทำค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ